ชาวท่านด้วยนะครับ วันนี้พี่ผม ส่วนพี่ใฝ่ฝันแบบฟงพิษมานานแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่กรุงเทพแล้ววันนี้ทีมงานเฮ้ยผมเป็นทีมงานพี่ พี่ขอเป็นหัวหน้าคลิป ซึ่งวันนี้ผมจะลงแบบหัวนะครับ ที่จริงไม่ต้องใช้เชือกก็ได้แต่กูอยากใช้เพื่อความบันเทิง อันนี้คือลงมาแล้วแล้วผมก็โดน Venom กัดขาไป ใครอยากลองมาที่กรุงเทพแล้วก็ มา มาซอยห้าทับหนึ่งนะฮะ คุณก็จะเจอแบบ เอ่อที่บ้านแบบนี้นะครับมีรถดำจอดด้วยรับรองลงโคลนได้เลย จะได้รู้ว่า Venom กัดขามันเป็นไง ไก่โพนโปรเจกต์ของ อันนี้ตอนก่อนมันมีน้ำแล้วเขาโลทิ้งก็คือแบบพี่เวทแอบเล่าตำนานว่า ก็คือเล่าตำนานว่าตอนก่อนมันมีลุงคนนึงมัน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ คลิปหน้านะครับ โอเคถึงแล้วสิ สินะ บอกเอาสำหรับเก็บขี้คนที่ขี้ ขออภัยด้วยใครที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับต้องเออขออภัยด้วยนะครับ จัดการไม่ได้ทิ้งแม่ง เกือบไปแล้วเกือบโดน Venom กัด พี่โดน Venom กัดขาไปแล้วหนึ่งแต่ผมอะโดนไปหนึ่ง เกือบจะโดนสองแล้วแม่ละกู และนี่ก็คือรอยที่พี่ผมโดน Venom กัดขานะครับพี่เขาปักเอาไว้เพื่อบอกบอกว่าระวังโดนและนี่คือที่ที่ผมโดน โดนโดนโดน ก็คือไม่ใช่และนี่ก็คือที่ที่ผม กะจะเท่ทำแบบนี้แล้วก็จะกระโดดข้ามแม่งโดน Venom กัดขาซะงั้นไม่น่าห้าวเลย ห่างกระกู อ้าวว่าไงพี่เวสกำลังอัดคลิปส่งลง YouTube อยู่เลย
เป็นยูทูบเบอร์อยู่
เป็นยูทูบเบอร์อยู่ เอ้ย <laughs> บอกบอกบอกท่านผู้ชมแล้วว่าพี่เบสตกบ่อโคลน What the hell? อยู่แถวบ้านก็ปกติ แต่ว่ามันไม่ค่อยปกติตรงที่มันมีคนที่น่าสงสาร เออแบบเป็นคนจนเงี้ยน่าสงสารมากเลยอะ แล้วโลคนเมื่อกี้ก็ไล่กูมาด้วยนะไล่กูมาลงตรงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมงานกระตกละเอียด แต่ว่าทำไมลุงเขาต้องห้ามด้วยเหมือนมีอาถรรพ์อะ แล้วตอนที่จัดห้องอยู่เมื่อกี้พี่เบสแอบตาโตแล้วก็บอกว่าโอ้ my god แล้วก็ สั่งให้ตูแอบ บอกว่ามีคนมาบ้านแต่ไม่ใช่คนปกติ ว่าหน้าตาไม่มีไม่ใช่หน้าไม่มี ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่อง ว่าฉันลองเปิดหน้าต่างแล้วออกมาข้างนอกไม่มีอะไรเลย กูจะห้าอีกละ โอ้โหเกือบโดน Venom กัดขาไง อืม จับไม้ไว้ด้วยจับไม้ไว้เหวี่ยงนะฮะ เหวี่ยงหลบเออ ไม่หักละ เดี๋ยวไปดูทีมงานเดเซียเบส ถ้าเกิดทางไหนต่อยของเท่านั้นแหละ